ดูดวงชาวราศีพิจิก จะรีบไปไหน ตามมากี่แสนชาติแล้ว ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาของชาวราศีพิจิกมีบุญกุศลวาสนา ท่านคิดหรือว่าชาวราศีพิจิกบุญกุศลวาสนาไม่พอ ครับผมดวงเกิดราศีพิจิกบ่งบอกได้เลยว่าดวงนี้มีบุญกุศลวาสนาสูง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง แล้วผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับค้นพบได้รับพบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The High Pen สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาสิที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง และผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ นะผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการปฏิบัติดอยการลี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Fool ดวงชะตานี้ ใช่ธรรมดาที่ไหน นะผม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตานี้เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จให้อดทนอดกลั้น The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถ แล้วผมจะรีบไปไหนนะตามล้างตามผลาญกันไม่เลิกหรือยังไง ตามมากี่ชาติแล้วนะผมชาวราศีพิจิกก็วิ่งหนีมาตลอด นะผมชาวราศีพิจิกเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาให้ท่านค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตให้คนให้ท่านค่อยๆเป็นไปได้ด้วยดีให้ท่านได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาสนับสนุน ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสิบเหรียญ นะครับครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค The Magician ส่องแสงดวงชะตาดวงชะตานี้ทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่เงียบๆไม่ต้องไปข้องเกี่ยวไม่ต้องไปข้องแวะ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังตกตำแหน่ง Empress แล้วผมเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาท่านจะมีโอกาสทองโอกาสใหม่ๆเข้ามาประเดประดังการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เราถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสู่ตัวท่าน ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมในเดือนนี้ชาวราศีพิจิก จะได้พบกับพลังงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต ในหลายๆด้านทั้งการงานการเงิน และโชคลาภเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องเผชิญและฝ่าฟันไปให้ได้มาดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิก จะเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน ด้านการงาน ชาวราศีพิจิกจะพบว่าตัวเองมีพลังและแรงบันดาลใจ ในการทำงานมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีธนูจะส่งผลให้คุณมีความมุ่งมั่นและกระตือรือร้น ในการทำงานเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึกอยากทำอะไรใหม่ๆ และท้าทายความสามารถของตัวเอง ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำงาน ในบริษัทโฆษณาในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทายกว่าเดิมเช่นการทำแคมเปญโฆษณาให้กับแบรนด์ระดับโลกที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทย แม้จะรู้สึกกดดันในตอนแรกแต่ด้วยพลังงานบวกจากดวงดาวคุณจะสามารถคิดไอเดียใหม่ๆที่แหวกแนวและสร้างสรรค์ได้อย่างไม่น่าเชื่อทำให้ลูกค้าประทับใจและอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง เนื่องจากดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ทำให้เกิดความกดดันและความเครียด ในที่ทำงานอาจมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าหรือพบปัญหาที่คาดไม่ถึงในโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ ยกตัวอย่างเช่นในโปรเจกต์โฆษณาที่คุณกำลังทำอยู่อาจมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายจากลูกค้าอย่างกระทันหัน ทำให้ต้องแก้ไขงานทั้งหมดใหม่ภายในเวลาอันสั้นหรืออาจมีเพื่อนร่วมทีม ที่ไม่เห็นด้วยกับไอเดียของคุณและพยายามคัดค้าน ทำให้เกิดความตึงเครียดในทีม แต่ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะในช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบ ในการแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาดคุณจะสามารถหาทางออกให้กับสถานการณ์ยากๆได้อย่างน่าทึ่ง เช่นคุณอาจจะคิดวิธีผสมผสานไอเดียของทุกคนในทีมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทำให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม และพอใจ หรือคุณอาจจะนำเสนอแนวคิดใหม่ ที่ตอบโจทย์ ทั้งนโยบายใหม่ของลูกค้าและยังคงความคิดสร้างสรรค์เดิมไว้ได้ทำให้สามารถส่งงานได้ทันเวลาและได้ผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยสรุปแล้วด้านการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ จะมีทั้งโอกาสและความท้าทาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและไหวพริบของคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้และมีผลงานที่โดดเด่น อาจนำไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในอนาคตอันไกล ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีพิจิกดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีมังกร จะส่งผลให้คุณมีความคิดและวิสัยทัศน์ทางการเงินที่กว้างไกลมากขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสในการลงทุนหรือสร้างรายได้เพิ่มที่ไม่เคยคิดมาก่อน ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเริ่มสนใจการลงทุนในตลาดหุ้น หรือคริปโตเคอเรนซีเป็นครั้งแรก หรืออาจจะคิดริเริ่มธุรกิจเสริมออนไลน์เช่นการขายสินค้าแฮนด์เมดผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ หรือการเปิดคอร์สสอนออนไลน์ในเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญ อย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนดาวเสาร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีมีนอาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นหรือหนี้สิน ที่มีอยู่คุณอาจต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือการลงทุน ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ของคุณอาจจะเสียกระทันหัน และต้องซ่อมแซม ด้วยค่าใช้จ่ายที่สูง หรือการลงทุนในหุ้นตัวหนึ่ง ที่คุณคิดว่าน่าจะให้ผลตอบแทนดีกลับมีราคาตกลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากปัจจัยที่คาดไม่ถึงทำให้คุณขาดทุนในระยะสั้น แต่ไม่ต้องกังวลไปมากนัก เพราะในช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกุม ส่งผลดีต่อการเงินของคุณ คุณจะได้รับโชคลาภหรือรายได้พิเศษ ที่ไม่คาดคิดอาจจะเป็นโบนัสพิเศษ จากที่ทำงาน หรือมีคนมาติดต่อให้ทำงานพิเศษ ที่ได้ค่าตอบแทนสูง นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีเมษในช่วงปลายเดือน จะช่วยเสริมในเรื่องการตัดสินใจทางการเงินทำให้คุณสามารถวางแผนการเงินระยะยาวได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะตัดสินใจเริ่มวางแผนการออมเงินเพื่อซื้อบ้านในอีกห้าปีข้างหน้า โดยเริ่มศึกษาเรื่องสินเชื่อบ้านและวางแผนการออมอย่างเป็นระบบหรือคุณอาจจะตัดสินใจลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงปานกลาง เพื่อผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว โดยสรุปแล้วด้านการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความท้าทาย แต่ด้วยวิสัยทัศน์ทางการเงินที่กว้างไกลและการตัดสินใจที่ชาญฉลาดคุณจะสามารถจัดการกับปัญหาทางการเงินได้ดีและวางรากฐานสำหรับความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ด้านโชคลาภในด้านโชคลาภเดือนนี้นับว่าเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพิจิกดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีเมษในช่วงปลายเดือน จะส่งผลให้คุณมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะได้รับของขวัญล้ำค่าจากคนที่คุณไม่คาดคิดเช่นเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานอาจส่งนาฬิกาหรูหรือเครื่องประดับมีค่าให้คุณ โดยไม่มีเหตุผลพิเศษ หรือคุณอาจจะได้รับเชิญให้ไปร่วมงานสังคมที่มีแต่คนระดับสูง ทำให้คุณได้พบปะผู้คนที่มีอิทธิพลและอาจนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจในอนาคต